เองอ่ะ
โอเคเชิญเชิญอาจารย์เลยครับเชิญเลยครับ
ได้ไหม เนาะ งั้นอาจารย์ขอแนะนำเพื่อนอาจารย์เลยภูมิใจภูมิใจมากๆเลยนะคะสัตวแพทย์จุฬารุ่น สามสิบแปด ค่ะนายสัตวแพทย์สมชาย เลาห์วีระพานิชค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆครับก็วันนี้ขอบคุณ คณะนะฮะแล้วก็ รุ่นพี่หลายท่านนะที่พยายามจะมาแล้วก็อยากจะมาฟังนะครับ ก็ โดยเฉพาะท่านอาจารย์ที่ผมเคารพมากอาจารย์ธีรศักดิ์นะครับเพราะว่าตอนจบไปใหม่ๆเนี่ย อาจารย์เป็นคนที่สอนเรื่องบริหารเป็นคนแรก สิ่งที่อาจารย์พูดคำแรกรู้ไหมครับว่าตอนนั้นเป็นเซลล์นะฮะ บอกตายผมชื่อตายนะหมอตายหมอตาย ถ้าเราต้องการเก่งกว่าคนอื่นเนี่ย ต้องขยันกว่าคนอื่น ถ้าเขาทำงานแปดชั่วโมงเราต้องเราต้องทำงานเก้าชั่วโมง นะครับผมจำได้วันนั้นจนวันนี้นะฮะผมเรียนไม่เก่ง นะครับผมเรียนไม่เก่งแล้วก็ไม่ได้เกียรตินิยมนะครับแล้วก็แต่ไม่ตกนะฮะไม่ตกก็เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าผมทำกิจกรรมเยอะมาก นะศาลาพระเกี้ยวเนี่ยคือที่ผมอยู่ตอนปีหนึ่งกับปีสอง อยู่ชมรมยูโดอยู่ชมรมพุทธนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นทำให้เราเองเนี่ยมีเครือข่ายเยอะ นะครับก็ สิบนาทีผมกลัวเวลาจะไม่ทันนะฮะลองดูแล้วกันนะฮะว่าที่ผมผมไม่มีไม่มีรูปนะฮะเพราะว่าพยายามใช้เวลาให้มากที่สุดในการที่จะเขียนมาว่าในสี่เรื่องนะฮะเรื่องแรกคือ เรามีการศึกษาอะไรเพิ่มเติมจากสัตวแพทย์ อันที่สองคือเราเนี่ยมีแรงบันดาลใจยังไง อันที่สามคือมาถึงจุดนี้ได้ยังไง อันที่สี่เนี่ยคณะสัตวแพทย์จุฬาเราเนี่ยให้อะไรกับเรานะครับลองดูนะฮะพยายามไปให้เร็ว ผมโชคดีฮะตอนจบใหม่ๆเนี่ยพวกเราจะไม่ทราบผมเคยเป็นอาจารย์จุฬานะฮะอยู่เป็นอาจารย์จุฬาปีกว่าครับที่คณะสัตวบาลครับแต่ว่า เอ่อเป็นภาควิชาสัตวบาลคณะสัตวแพทย์กับที่จุฬาเรานี่แหละนะครับแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเป็นเซลล์ก็ ก็ไม่ชอบ เป็นอาจารย์สักพักก็ไม่ชอบ นะฮะแล้วก็สุดท้ายบอกไม่เป็นอะไรละจะไปเรียนอเมริกาดีกว่า อยากจะไปทำอย่างอื่นนะฮะที่ไม่ใช่สัตวแพทย์ไปอเมริกาทีนี้ไปอเมริกาสอบ TOEFL ก็ไม่ผ่านสอบสองครั้งสามครั้งก็ไม่ผ่านครับสุดท้ายเนี่ยขอทุนรัฐบาลฮอลแลนด์ ครับ รัฐบาลฮอลแลนด์ได้ไปฮอลแลนด์จริงๆที่ไปเนี่ยเพราะว่าต้องการไปฝึกภาษาอังกฤษ แล้วตั้งใจว่ากลับมาเนี่ยจะไปเรียนอเมริกาไปเรียน เอ็ม บี เอ เป็นอะไรแล้วก็กลับว่าไม่กลับละ เพราะว่าดูแล้วว่าสัตวแพทย์เราก็เป็นเซลล์ก็ไม่ชอบเป็นอาจารย์ก็ไม่ชอบไม่จะทำอะไรดีก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่าถูกไหมฮะก็ ไปเรียนอะไรไหมฮะ Animal Husbandry และ Feed Mill Technology อยู่ประมาณแปดเดือนโทษเก้าเดือนนะหกบวกสามนะครับพอจบมาปุ๊บก็อยู่ในวงการสัตวแพทย์อีกนะครับก็ ผมมาอยู่คากิลอยู่สิบสามปีมาทำเรื่องอาหารสัตว์นะครับหลังจากคากิลมาก็มาอยู่โนวาติสอีกสิบ สิบเอ็ดปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยไปอยู่ฟาร์มโชคชัยที่หมอเบิ้มอยู่เนี่ยนะฮะ เอ่ออยู่ด้วยกันฟาร์ม ซี บี ไอ ที่เซกาไป run ฟาร์ม ท่านรู้ไหมครับว่าฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนั้นเองเนี่ยคือฟาร์มที่หมอเบิ้มกับผมอยู่ มีแม่วัวนะฮะที่รีดนมนะฮะแม่วัวทั้งหมดเนี่ย สี่พัน กว่าแม่ ใหญ่กว่าโชคชัยด้วยซ้ำไปครับแต่พวกเราไม่รู้หรอกนะครับก็ได้บทเรียนต่างๆเยอะฮะที่ผ่านมาแล้วก็ หลังจากที่เป็นได้ฮอลแลนด์ได้กลับมาจากฮอลแลนด์ก็ ก็กลับมานะฮะแล้วก็มาทำงานที่คาคิวทีนี้ก็ ทำงานที่คาคิวอยู่สามปีเนี่ย ได้เรียนรู้เยอะมากครับเพราะว่า กลับมาในวงการคือสัตวแพทย์พวกเราเนี่ยที่อยู่ในวงการอาหารสัตว์เนี่ยมีไม่ได้มากนะฮะวันนี้พี่หมอตาเป็นท่านหนึ่งที่อยู่ในวงการอาหารสัตว์มาตลอดนะครับก็ ตรงนั้นก็ส่วนใหญ่ก็พวกเราทำเรื่องเรื่องยาสัตว์ซะส่วนใหญ่นะครับก็โชคดีฮะว่าสัตวแพทย์เนี่ยก็กลับไปที่เดิมที่ว่า เราเราเป็นสัตวแพทย์เนี่ยเราเรียนรู้เยอะมากพื้นฐานนะที่หมอเบิ้มพูดเนี่ยถูกต้อง เราเรียนกว้างมากกว้างจนไม่มีวิชาชีพอะไรเนี่ยฮะ ที่สอนเราได้กว้างขนาดนั้น เกษตรเราก็รู้ปศุสัตว์เราก็รู้ถูกไหมฮะโรคเราก็รู้ชีวะเราก็รู้นะฮะ รู้เกือบหมดเลยนะฮะทีนี้พวกนี้ฮะมันอยู่ในตัวเรา นะฮะซึ่งตอนที่เราเรียนเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะเราจะได้ใช้หรือเปล่า อย่าไป worry นะฮะสำหรับน้องที่กำลังเรียนหรือกำลังเพิ่งจบใหม่ๆของพวกนี้อยู่ในตัวเราครับแล้วก็ เวลานั้นแล้วเราเอามาใช้เนี่ยมันจะออกมาเองครับทีนี้แรงบันดาลใจคืออะไรฮะ ผมเป็นสัตวแพทย์ที่จบไปเนี่ยจริงๆไม่มีโอกาสเลือกมากนะฮะด้วยฐานะทางบ้านนะฮะด้วย สมัยก่อนเราก็เรียนไม่ได้ดีอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือทุกวันคือการเรียนรู้ ครับ ผิดเป็นครู นะฮะผิดเป็นครูให้รู้ว่าเออมันผิดนี่วิธีที่ผิดเที่ยวหน้าอย่าผิดนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุด สิ่งที่สำคัญมากที่พวกเราเจอกันก็คือว่า จบแล้วไม่จบ นะครับถ้ามันจบต้องจบ นะฮะ ดาลายลามะบอกกับเรานะฮะบอกว่ามันมีอยู่สองวันที่เราทำอะไรไม่ได้เลยนะคือเมื่อวานกับวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นมีแต่วันนี้เท่านั้นฮะที่เราทำมันได้ อันนี้ฮะคือจบต้องจบ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีอันนี้สำคัญครับเพราะว่าเราจบจุฬาเราจบสัตวแพทย์นะฮะสิ่งที่ทุกคนมองเนี่ยก็คือสถาบันสิ่งที่ทุกคนมองก็คือว่าเรามีศักดิ์ศรี โดยเฉพาะเนี่ยเขาเรียกเราเป็นหมอที่ทำถูกไหมฮะอย่าให้เขาผิดหวังในการเป็นหมอของเราเพราะฉะนั้น role model ฮะกับผมใช้คำคำนี้ฮะแล้วก็ แล้วก็ความคิดอันนี้ฮะ เราต้องมีตัวอย่างที่ดีของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีค่านิยมหลักที่สอดคล้องกับองค์กรครับอันที่สามคืออันนี้ครับที่พวกเราอาจจะไม่เข้าใจ ทำงานประจำให้เหมือนงานอดิเรก แต่อย่าทำงานอดิเรกให้เป็นงานประจำ ทำงานประจำให้เหมือนงานอดิเรกคือฮะ เพราะว่าคนเราชอบงานทำงานอดิเรกใช่ไหมฮะทำแล้วสนุกทำแล้วชอบ บางทีเราเนี่ยไม่ชอบงานประจำนะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้เราชอบงานประจำ ผมพูดได้เท่านี้นะฮะทำยังไงก็ได้ทุกคนไม่เหมือนกันนะฮะทำยังไงก็ได้ให้เราต้องชอบงานประจำและมันจะเป็นงานอดิเรก แต่อย่าเอางานอดิเรกมาเป็นงานประจำ นะครับเพราะงานประจำคืองานประจำงานอดิเรกคืองานอดิเรกครับหลาย หลายคนนะฮะสำหรับผู้ทำงานในในบริษัทเนี่ยสมมติเงินเดือนหนึ่งแสน ครับบอกว่าโอเคไม่พอใช้ ไปทำงานเสาร์อาทิตย์งานอดิเรกได้สักสองสามหมื่น นะฮะไปทุ่มเทกับงานอดิเรกซะเต็มที่เลยสองสามหมื่นแต่ไม่ทุ่มเทกับงานประจำที่เป็นหนึ่งแสน ถูกไหมฮะนั่นแหละครับคุณจะทำงานอดิเรกที่เป็นประจำเสียหาย เพราะฉะนั้นเราต้องทำทำงานประจำนะฮะ ให้มันเจริญก้าวหน้านะครับ อีกงานหนึ่งที่สำคัญมากอันเนี้ยผมมาได้ philosophy อันนี้ตอนที่อยู่ดูปองนะฮะ อยู่เหมือนไม่อยู่ ไม่อยู่ให้เหมือนอยู่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ทำตัวเราให้มีค่าน้อยที่สุดในองค์กร ทำตัวเราให้สำคัญน้อยที่สุดในองค์กร ผู้นำที่สุดยอดเนี่ยคือผู้นำที่ ไม่ได้นำใครเลย ผู้นำที่เป็นผู้รับใช้ ถูกไหมฮะ ผู้นำที่สุดยอดผู้นำที่เป็นผู้รับใช้คน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เรามีอำนาจอยู่ จ่ายให้เข้าไป สิ่งที่เรามีอำนาจตัดสินใจให้เข้าไป ครับเพราะฉะนั้นมันกับเรื่องของเขาเรียก soft skill นะฮะ ทักษะในการบริหารนี่สำคัญมากครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจริงๆผมเรียนรู้มาตั้งแต่อยู่คากิลอยู่โนวาติสอยู่ดูปองนะครับ ของพวกนี้ครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราสำคัญน้อยที่สุดในองค์กร ให้ลูกน้องเราสำคัญที่สุดกว่าเรา ครับอะไรเกิดขึ้นฮะลูกน้องจะทำงานแทนเราหมด ลูกน้องทำงานแทนเราหมดผมทำงานทุกที่เนี่ยนะฮะจริงๆผมทำงานน้อยมาก ลูกน้องทำหมด คือการมอบหมายงานเนี่ยสำคัญเรียก delegation นะฮะ ทักษะการมอบหมายงานเนี่ยต้องเรียนรู้ทักษะตรงเรื่องงานต้องเรียนรู้ว่างานมันมอบได้มันมอบไม่ได้พวกเราคงเคยได้ยินเรื่องงาน A งาน B งาน C ถูกไหมฮะ priority ของงานเนี่ย งาน A มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ งาน B มีอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ งาน C เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราเนี่ยชอบทำงาน C งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งาน A มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง งาน A เป็นงานของเราให้ใครทำก็ไม่ได้เราต้องทำเอง งาน B เป็นงานของเรามอบหมายได้ ให้คนทำงาน C ไม่ใช่งานเราไม่ต้องมอบหมายให้คนอื่นทำถ้าคุณท่องสามคำนี้ได้นะฮะเวลาพวกเราเหลือเหลือเฟือเลยฮะ เหลือเฟือนะฮะ เก่งงานไม่สู้เก่งคน นะครับถ้าท่านเป็นผู้บริหารเนี่ยท่านต้องเก่งคนครับอย่าเก่งงาน ผมบอกพนักงานลูกน้องของผมนะฮะ อย่าให้ผมเก่งกว่าเขา อย่าให้ผมเก่งกว่าเขา ถ้าเก่งกว่าเขาผมไม่เลี้ยง ผมต้องการให้คนเก่งกว่าผม ครับ ทำยังไงให้เขาเก่งกว่าเรา ฟังเขาครับ ครับ บทเรียนที่ผมเจอมากๆเลยก็คือว่า บางครั้งเนี่ยเราชอบเผด็จการ บางครั้งเราคิดว่าเราเก่ง เราจะสั่งทำนู่นทำนี่ทำนั่น นะฮะ จนเด็กเนี่ยไม่ได้คิด ถ้าเราเปิดหูฟังสักนิดนะฮะ ช่วยบอกหน่อยซิว่า จะทำยังไง นะฮะ ลองให้โอกาสเขาทำ เชื่อไหมครับว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราเจอหนทางใหม่ในการทำงานเดิมที่ดีกว่าเรา ครับ เพียงแต่ว่าให้โอกาสน้องนะฮะในการที่จะทำครับ ทีนี้ มาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ สำคัญมากครับคือตรงนี้ว่าคุณต้องมีวินัย วินัยคนไทยไม่ค่อยมี นะผมฝากว่านะฮะว่า วินัยเนี่ยจริงๆผมมีวิธีดูง่ายๆสำหรับคนที่ทำงานกับผมนะฮะ ไปดูในรถเขา ไปดูโต๊ะเขา ไปดูบ้านเขา คนมีวินัยไปดูตรงนี้แค่นี้แหละครับ ถ้าคุณไปนั่งรถนะสมมตินะฮะคุณต้องไปต่างจังหวัด ขอไปกับน้องนิดหนึ่ง แล้วดูในรถ ถ้ารถไม่ได้ล้าง รถสกปรกนะของเต็มรถ ท้ายรถก็เต็มไปหมด คนนี้ไม่มีวินัย ไปยาก ไปดูโต๊ะทำงานนะฮะรกไปหมด นะฮะมีที่ทำงานอยู่นิดนึงโต๊ะ หนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะฮะมีที่ทำงานอยู่แค่นี้ ใช้ไม่ได้ คนนี้คือคนที่กลัว ไม่กล้าตัดสินใจ ทักษะอันหนึ่งของการบริหารคือการต้องตัดสินใจ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจคุณไปไม่รอดครับ อันที่สองคือมีเป้าหมายในชีวิต ครับ เป้าหมายในชีวิตนี่มีเยอะแยะเลยครับทำไงให้เรามีเป้าหมายว่าเราจะเกษียณเนี่ยด้วยตำแหน่งอะไร เราจะเกษียณด้วยสภาพแบบไหน เราจะเกษียณด้วยไม่ใช่อายุนะฮะมีเงินเท่าไหร่ เราจะเกษียณด้วยฐานะครอบครัวเป็นยังไง เขียนไว้เถอะครับ เปลี่ยนได้ทุกปีฮะครับมีความคิดเชิงบวกและมองโลกในแง่ดีตรงนี้สำคัญมากครับ หลงทางก็คิดว่าได้ทางใหม่ นะฮะ ขับรถหลงทางอย่าตกใจเออเจอทางใหม่เส้นหนึ่งครับคิดทางบวกเสมอ อีกอันหนึ่งคือต้องมีครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะเป็นกำลังชีวิตการทำงานบริษัทนะฮะเจออุปสรรคเยอะมาก คนที่ผมปรึกษาดีที่สุดเนี่ยคือภรรยาผม ปรึกษาใครไม่ได้ครับ เพราะภรรยาอยู่กับเราถูกไหมฮะแล้วก็ฟังทุกเรื่อง ให้คำแนะนำเราบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวนะครับครอบครัวสำคัญฮะ อีกงานหนึ่งครับ back to the basic ครับคุณจะเรียนทุกอย่างเนี่ยขอให้กลับไปเรียนต้นตาต้นตอให้ได้ จะอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งนะฮะถ้าอ่านแล้วสนุกกับมันเนี่ยไปหา original มาเลยว่าหนังสือเป็นยังไง พวกเราในรุ่นผมนะฮะเรียนช้างขุนแผนเรียนมัทนะพาธาเรียนวรรณคดีเยอะแยะเลยฮะ ปีนี้เรียนบทหนึ่งปีนี้เรียนบทหนึ่งสุดท้ายเบื่อฮะผมว่ากลับไปอ่านทั้งเล่มเลยดีกว่าว่าไอ้ทั้งเล่มเนี่ยบทหนึ่งบทสองมันมายังไงนะฮะถ้าคุณเป็นคนอย่างนั้นได้เนี่ยคุณจะรู้พื้นฐานพื้นฐานต้องแน่นหลักการต้องมี สำคัญนะฮะ เวลาเราเจอปัญหานะฮะ ลูกน้องทะเลาะกันมีปัญหาในองค์กรเนี่ยเราถามก่อนว่า Principle คืออะไร หลักคืออะไรบอกหน่อยได้ไหม สมมติเราไม่รู้นะฮะก็ถามน้องเขาไอ้ที่คุณว่าเนี่ยหลักมันคืออะไร เราเอาหลักนี่มาฮะ นะฮะแล้วอย่าอายฮะที่บอกว่าเฮ้ยเราก็ไม่รู้นะช่วยบอกหน่อยเถอะนะครับสำคัญนะฮะ อย่ายอมแพ้โดยไม่ทำตรงนี้เยอะมากครับโดยเฉพาะสัตวแพทย์เรา เคยทำแล้วไม่ได้ผล เคยทำแล้วไม่ได้ผล เคยเมื่อไหร่ถามน้องโอ้แต่ห้าปีที่แล้ว ห้าปีวันนี้ไม่เหมือนกันลองทำใหม่ดู นะครับเจอเยอะเลยฮะคนที่ถ้าคุณบอกว่าเคยทำแล้วไม่ได้ผลคุณจะไม่ทำลองทำดูฮะ มีความเชื่ออยู่อย่างฮะไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ในชีวิตเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับเมื่อไหร่เท่านั้นเอง เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะว่าปัญหา ทุกปัญหามีทางออก ถ้าคุณเชื่อว่าปัญหาไม่มีทางออกคุณจะไม่แก้ปัญหาครับอันหนึ่งทักษะการบริหารก็คือว่า ถ้าปัญหามันยิ่งใหญ่มากก็บอกว่าให้ซอยปัญหาให้เล็กลง แล้วแก้ทีละปัญหาแก้ปัญหาที่สำคัญที่สุดก่อน นะครับทุกทางออกมีปัญหา ทุกปัญหามีทางออกนะฮะ อุปสรรคมีทุกอุปสรรคมีโอกาสรออยู่ นะฮะอย่ากลัวอุปสรรคอุปสรรคยิ่งเยอะยิ่งดีในอุปสรรคเนี่ยถ้าคุณเทิร์นได้เนี่ยเป็นโอกาสนะครับทำตัวให้พร้อมเมื่อมีโอกาสมาถึง อันนี้ครับสำคัญเลยครับเพราะว่าคนที่อยู่ใน comfort zone นานๆเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าก้าว คนที่อยู่ในบริษัทนานๆนะฮะพอเวลามี offer ใหม่ๆมาเนี่ยไม่กล้าไป กลัวเหนื่อย นะครับ อีกการหนึ่งครับก่อนข้อสุดท้ายซึ่งเราเป็นเยอะฮะ ผมไม่เคยเชื่อเรื่องโชคชะตา ผมไม่เคยเชื่อเรื่องวันดีไม่ดีผมไม่เชื่อเรื่องชง ผมไม่เชื่อ ฟังฮะผมก็ฟังไปดูหมอดูหมอดูมาไปดูยิปซงยิปซีมาดูหมดฮะแต่ไม่เคยเชื่อมันเลย เราฟังเอาไว้เป็นอุทาหรณ์สอนเราเท่านั้นเองครับเขาบอกว่าเราจะมีปัญหานู่นเนี่ยไม่เป็นไรถ้าบอกเราจะเจ็บจะป่วยเราก็ป้องกันฮะออกกำลังกายนู่นนี่นั่นนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายครับ ต้องเป็นคนดีฮะ คุณเชื่อฮะว่าถ้าคนดีเนี่ย ผมเชื่อเรื่องหนึ่ง คนดีต้องได้ดีนะฮะจะดีเมื่อไหร่เท่านั้นเองแต่ว่าเราต้องอดทน นะครับ ทีนี้ คณะสัตวแพทย์จุฬาเราเนี่ย มีส่วนในชีวิตเรายังไงลองดูนะฮะ ให้ความรู้พื้นฐานที่กว้างมากเมื่อกี้เรียนให้ท่านทราบแล้วนะฮะ อย่างอย่างเช่นรพชจะได้ไหมฮะผมไปรพชมาเนี่ย ผมเป็นคนบ้านนอกก็จริงนะฮะคนสุพรรณ แต่ผมไม่เคยรู้เลยว่าคนอีสานมันยากจน ผมไม่เคยรู้เลยว่าต้องกินปลาแดกต้องกินนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วพอเราไปเนี่ยเราไปรักษาสัตว์นะฮะเขาฆ่าไก่ให้เรากินฆ่าหมูให้เรากิน นะฮะนี่คือน้ำใจของชาวบ้าน เวลาพอมาบริหารปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นชาวบ้านฮะเราจะเห็นว่าชาวบ้านทำยังไงเราจะเห็นใจชาวบ้านเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปทำงานเนี่ยเราจะเข้าถึงใจเขาได้ครับความอบอุ่นเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยที่สัตวแพทย์พวกเรามีครับสมัยก่อนรุ่นที่ผมอยู่เนี่ยมีสัตวแพทย์อยู่เข้ามาประมาณห้าสิบคนนะฮะล่างไปห้าปีคนไปห้าปีรู้จักหมดเพราะฉะนั้นเรารู้จักคนประมาณสิบ สิบเอ็ดปีนะฮะอาจารย์สำคัญมากครับอาจารย์ทุกท่านที่สอนเนี่ยอาจารย์ที่อยู่คณะสนิททุกคนเพราะสมัยก่อนคนไม่เยอะนะฮะแล้วก็พนักงานก็ไม่เยอะเอ่อโทษอาจารย์ก็ไม่เยอะครับแล้วก็นิสิตก็ไม่เยอะก็รู้จักกันหมดความเป็นจุฬามีค่าทั้งนามธรรมและรูปธรรมที่สูงมากครับจบไปแล้วท่านจะรู้ครับสำหรับน้องที่ยังไม่จบนะฮะอยู่ในร่มเงาพระเกี้ยวเนี่ยครับศักดิ์ศรีความเป็นจุฬาศักดิ์ศรีของความเป็นสัตวแพทย์อย่าทิ้งฮะอันนี้สำคัญมากนะครับสุดท้ายคือเกียรติคุณจุฬาครับครับขอบคุณมากครับที่ฟังครับสวัสดีครับ
ครับ นี่คือผม